ทำงานดีได้อย่างเออลูกได้เรียก เหนื่อยแล้วเนี่ย วันนี้นักร้องนำเหนื่อยมาก อ่ะพี่เบกกี้ บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างกับการเอาดาวที่เป็น
จริงๆยิ่งใหญ่มากนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ขนแบบว่าศิลปินนักแสดงดารามาแบบว่าเยอะมากเลยแบบจุใจ
มารวมตัวตรงนี้
ใช่แล้วก็เขาดาวด้วยกัน happy
เมื่อกี้ขึ้นเวที perform เป็นไงบ้างฮะการเจอแบบเยอะๆทำเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ย
เยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะตกใจ
แอบมองไปตรงนี้ก็มีคนตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีค่ะ
วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับ
อ๋อ
เป็นเพลงชิลๆน่ารักน่ารัก
จริงๆก็ นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยเตรียมตัว
เอาอย่างเลยเหรอ
ค่ะ ใช่แล้วก็กินข้าวมาสองมื้อเลยก่อนจะร้องเพลง จ้ะ
แสดงว่าวันนี้ก็คือเตรียมตัวกินเช้ากันเลยเขาดาวในตอนเช้าเลย
นอนหน่อยแม่
เดี๋ยวเราต้องอยู่เข้าดาวด้วยกันไง
ใช
อยู่เขาดาว่ใช
เดี๋ยว5 4 3 2 1ด้วยกันค่ะ
่ ไปด้วยกัน
แต่วันนี้แฟนคลับเธอมาร้องแต่เที่ยงเลยนะ
โอ้ยดูค่ะใช่เพราะว่า
เอ็นดูมากแบบว่าเป็นห่วงมากใช่ว่าแบบ
คอยติดตามในเน็กเนาะว่าแบบทุกอย่างเป็น
ว่าเป็นยังไงกินข้าวกินน้ำก็คือส่งไปบอกว่าแบบต้องดูแลตัวเองด้วยนะต้องกินข้าวเยอะๆกินน้ำด้วย
ใช ไปนั่งในแอร์ก่อนได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยว moment เขาดาวข้ามปีข้ามคืนข้ามปีด้วยกันคิดว่าเราจะแบบว่ามีแบบว่าบอกอะไรกันไหมในช่วงข้าม
อยากอวยพรอะไรให้กันไหม
จริงๆก็พูดทุกปีทุกครั้งทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกการ celebrate เราก็บอกกันตลอดว่าแบบว่าขอให้แบบมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมหวังในทุกๆอย่างก็อยู่ด้วยกัน
อย่า พูด
เน้นสุขภาพสุขภาพตอนนี้สุขภาพอย่างเดียวเลยขอ
ตอนนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเราเจองานที่หนักอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพจะเป็นปัญหาอีกไหมโตต้อง
ใช่ค่ะ
make sure ต้อง take care ดีค่ะ
เหมือนตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี่เราสองคนได้ทำงานหนักมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างปีหน้าจะทำงานลงบ้างไหมหรือว่ายังเต็มที่ได้เหมือนเดิม
เหมือนจะหนักกว่าเดิมค่ะ
ไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่าพร้อมนะพร้อมรับทุกโอกาส
พร้อม ค่ะพร้อมรับโอกาสเลย
เราคาดหวังยังไงกับการทำงานในปีหน้าของเรางาน
คาดว่าสำหรับปีนะฟินคิดว่าก็พร้อมเปิดรับทุกโอกาสเหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกปีหนึงที่ได้แบบทำอะไรใหม่ๆหรือว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ไปในทุกๆวันสำหรับหนู
ถ้าสำหรับเบคก็รู้สึกว่าโอกาสอันไหนเข้ามาก็อยากคว้าให้เต็มที่ที่สุด ไม่รู้ว่าจะได้เจอกับอุปสรรคอะไรใหม่ๆบ้างมันก็คือชีวิตอะเนาะมันไม่ได้ขนาดนั้นโตก็มาเลยค่ะ
อะไรก็
มาเลยค่ะ
มาได้เลยค่ะ
เรื่องของวันเกิดที่ผ่านมาบอกได้หรือยังคะ
เฉลยแล้วนี่เฉลยแล้ว
เฉลยแล้วเหรอ
เฉลยแล้ว
แล้วปีใหม่นี้ลาจะมีของขวัญอะไรให้กันมา
อยากได้อะไรคะพี่ใจ
เออไม่อยากได้อะไรคะ
เออเอาตรงนี้เลย
ไม่รู้เลยค่ะจริงๆอ่ะ
พี่พาไปดริปวิตามินมาไหม
เออ
ก็น่าสนใจค่ะ
เออ ร่างกายเราอาจจะต้องการวิตามิน
ก็น่าสนใจนะคะก็น่าสนใจ
ไม่ใช่
เพราะมันไม่รู้เนาะว่าอยากได้อะไร
ปีที่ผ่านมาเป็นปีอีกปีเรื่องเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากกับเราสองคนเลยแล้วทำงานอะไรเงี้ยได้กระแสต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเราสองคน
ดีค่ะดีค่ะหนูว่ามันก็มี up and down ตาม life นะคะแต่ก็รู้สึกว่า มันก็โอเคอะเนาะ
ใช่ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่า เราเข้มแข็งเรามีวันที่เข้มแข็งมีวันที่อ่อนแอแต่ว่าก็ผ่านมันมาได้ด้วยดีก็มีเรามี FreenBecky แล้วก็มีแฟนๆมีคนรอบข้างที่คอยแบบ support ตลอดก็อบอุ่น
เราต่างคนต่างก็พอกันตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่ดีแล้ว
ปีหน้ายังจับมือกันเหนียวแน่นกันแบบนี้ต่อไปนะ
แน่นอน support ตลอด
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรปีใหม่คนไทยหน่อยลูก
ก็
นะครับ
Happy New Year นะคะทุกคนก็จริงๆอยากขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ได้เอาสุขภาพไปทำอะไรที่มีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วก็สนุกไปกับทุกๆวันแล้วก็หวังว่าปีหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆ
อ่ะแล้วมีอะไรอีกนิดนึง
อ๋อฟรีนเพิ่งซื้อรถคันใหม่เป็นยังไงบ้างคะของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองปีนี้
ก็ ซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะวันนี้ ใช่ก็ดีใจดีใจค่ะก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราก็คิดประมาณนึงว่าเอ๊ะเราจะซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยตอนนี้หนูก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยู่บนรถกันเยอะกว่าอยู่ที่บ้านอีกค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออซื้อรถดีกว่าเป็นรถตู้ที่นั่งได้ประมาณ273ที่นั่ง
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงพูดไปเรื่อย
อันนี้ก็รถตู้จริงๆหรือเปล่า
รถตู้จริงๆแต่เป็นรถตู้จริงๆใช่แบบว่าเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรอะไปออกกองหรือว่าไปที่ไกลๆไปทำงานหลายๆที่วันหนึ่ง2-3ที่อะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบใช้ชีวิตบนรถโตบนรถได้แบบสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วน้องเบคได้นั่งหรือยัง
ยังค่ะ
หนูยังไม่ได้นั่งเลยจ้ะ
เจ้าของรถจะไม่ได้นั่งเองเหรอ
ยังเลยรอขับแล้วก็จอดไปอยู่ตอนนี้
อ๋อ โอเค เบคเหลือเบคยังไม่ได้อวยพรพี่ๆเลย
เอออวยพรพี่ๆอวยพรพี่
อ๋อใช่ค่ะก็ Happy New Happy Birthday เหรอ Happy New Year
Happy Birthday ค่ะใครเกิดวันนี้ก็ขอให้มีความสุข
Happy New Year ค่ะ
Happy birthday
มากๆค่ะใช่
เอาใหม่เอาใหม่นะ คะ
Happy New Year ค่ะ
ค่ะ
Happy New Year ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ มีรอยยิ้มเยอะๆ รักษาสุขภาพนะคะ ก็ขอแค่นั้นจริงๆอ่ะ มีรอยยิ้มในทุกๆวันกับสิ่งเล็กๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะมีความสุขแล้ว ก็ Have a Happy Year ขอให้ทุกอย่างราบรื่นค่ะ
อ่า Happy New Year ค่ะ
อ่า Happy New Year นะคะพี
New Year ค่ะ Happy New Year
่ๆมีความสุขนะคะ จริง เรา happy birthday
สวยเหมือนดาราเลย
Happy birthday อ่ะโอ้โห
จ้ะ
นะรบกวนขอกล้องนี้นะ
ครับ
พี่เบ๊กลูกขอกล้องนี้หน่อยนะ
ใจนะ
จ้า
มาเนี่ย
สองสาม
อันนี้
ค่ะ
แม่พี่นนท์ร้องเพลงเพอมาก
มันต้องถอยไปหน่อยเลย
ซ้ายเลยก็ได้ลูก
มันต้องถอยไปหน่อยเลย
รบกวนทางนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอให้ถอยเลย ได้
ข้างบนนะคะ
ให้เสร็จก่อน
ยังหล่ออยู่อีกเหรอคะ อันไหนนะคะ
FreenBecky กล้องนี้หน่อย FreenBecky หนึ่ง